เล่นไปบ่นไปกับ Ninja Gaiden 4 เนื้อเรื่องไม่ซับซ้อน เล่นเป็นยาคุโมะลุยโตเกียวพังๆ ล่ามังกรดำ มีริวโผล่มาบ้างให้เล่นพอเป็นกระแสตรงๆ หนังเกรดบีไม่มีอะไรเยืดเยื้อเดาไม่ยากใครหักหลัง หรือใครเป็นตัวร้ายตามสไตล์ซีรีส์ของมันเลย เกมขายระบบแอคชั่นแน่นอนอยู่แล้ว เข้าคอนเซปต์เข้าไวต่อเนื่องปิดงานเร็ว จังหวะไหลๆศัตรูล้มเป็นโดมิโนภาคนี้ยิ่งให้บุกหนักเข้าไปอีกยิ่งเล่นยิ่งเกรดขึ้นแล้วเปิด ultimate ไล่ฆ่าทั้งจอ combat ปล่อยให้ลื่นไหลมากกว่าเดิมถ้าเทียบกับภาค 2 เวลาคุณโดนทีเหมือนเกมจะเสียจังหวะไปเลยพอมาระบบที่ยัดมาแบบจุกๆ มีทั้งเกจข้าง มีทั้งฟันเป็นเลือดแถมระบบ defense มีทั้ง 3 แบบทั้งหลบทั้ง parry ทั้งฟันสวน มันก็เลยรู้สึกเหมือนเยอะเกินไปหน่อยหนึ่งเรียกได้ว่ามันเป็นแอคชั่น pure ๆ ที่ทั้งอร่อยมือ และโหดจนจอยคุณแทบจะพังรีวิวหลายๆสำนักยกให้ภาคนี้เร็วสุดแต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นภาค 2 ที่เร็วสุดกว่าอยู่ดี แต่เข้าใจว่าเป็นความต้องการของทาง Platinum Games ที่อยากให้ mood and tone ความเร็วของเกมนั้นมีประมาณนี้ ข้อดีอีกข้อหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยคือสามารถสลับอาวุธไปมาระหว่างต่อสู้ได้เลยต่างกับภาคที่แล้วที่เวลาคุณสลับไปทีก็ต้องโหลดทีหนึ่งระบบอัปเกรดก็มีไว้ขำๆเหมือนเดิมภาคที่แล้วใครเริ่มเล่น normal ของก็ล้นภาคนี้ก็ล้นหนักกว่าเดิมเรียกว่าเล่นไปกลางเกมก็แทบจะเงินล้นแต่งได้ยับยับแล้วด้วยความที่ตัวเกมมันเร็วปี๊ดมากบางครั้งคุณก็จะมีปัญหากับมุมกล้องแม้ว่าค่าย Platinum Games พยายามจะแก้ปัญหามากเท่าไหร่มันก็น่าจะยังไม่หมดไปแต่ถือว่าน้อยลงมากกว่าภาคที่แล้วแล้วสรุปแล้ว Ninja Gaiden ภาค 4 ถือเป็นทางเลือกที่ Platinum เลือกจะไม่ได้ทำตามแบบที่เฮียแว่นดำนั้นสร้างไว้ลดทั้งนมลดทั้งความโหดแถมใส่ QTE เข้ามาด้วยเหมือนมันจะมีความประนีประนอมอยู่แต่ทั้งหมดนั่นคือความพยายามของ Platinum Games ที่จะฉีกมันออกมาในรูปแบบที่เป็นของตัวเองแม้กระทั่งการใช้ตัวละครใหม่ที่ทำให้ผมแอบเสียดายว่าตัวริวฮายาบุสะนั้นโผล่มาน้อยเหลือเกินหวังว่าจะมี DLC ให้แกโผล่มามากกว่านี้หน่อยหนึ่งยิ่งบางตัวละครนี่โผล่มาทำไมโผล่มาซีน2ซีนแล้วก็หายไปเลยขอบคุณที่ทนฟังจนจบไม่ต้องมีสาธยายอะไรมากมายใครชอบแอคชั่นที่ช่วงนี้ขาดตลาดเหลือเกินเกมนี้แหละครับที่เคยเป็นอดีตพ่อทุกสถาบันขอบคุณครับ